สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ มีคุณตาลครับมาออกรถนิสสันลีฟครับผม คุณตาลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไมต้องเป็นนิสสันลีฟคันนี้นะครับ
ผมว่าตอนนี้ราคามันเหมาะสมครับ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีบางอย่างอาจจะเขาเรียกว่าเก่าไป แต่ผมรู้สึกว่านิสสันก็คือนิสสันนะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อครับ ส่วนตัวเนี่ยชอบรถไฟฟ้าอยู่แล้วไหมครับ
ก็สนใจครับแต่มองเรื่องของสถานีสิ่งอำนวยความสะดวกพวกนี้มันยังไม่ถึงกับว่าสะดวกเท่ากับปั๊มน้ำมัน
อืม
แต่มันดีขึ้นมากครับช่วง 2-3 ปีมานี้ครับ
ครับ ครับ
ก็เลยได้เวลาตัดสินใจ
อืม ครับ
ซื้อครับ
อ๋อครับ เหมือนแอบได้ยินมานิดหนึ่งครับว่าคุณตาลเคยได้มีโอกาสขับลองขับรถคันนี้แล้วฮะ
ครับ ครับ ครับ
คือการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคันเนี้ย
คือผมพูดเลยว่าโดย ชื่อของนิสสันเนี่ยมันช่วงล่างระบบเกียร์
ครับ
แน่นอนเครื่องยนต์พอเป็นไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันก็มีความแรงเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
กับราคาที่ตอนนี้มันค่อนข้างจะเหมาะสมแล้ว
ครับ
ผมเลยคิดว่ามันดีที่สุดเลยครับ
ได้เลยครับผม
ครับ
ก็ครับผมยินดีกับคุณตาด้วยนะครับ วันนี้เขามาออกรถคันนี้ครับผมแล้วก็ท่านใดสนใจนิสสันลีฟนะครับติดต่อมาได้เลยครับที่โชว์รูมนิสสันเอ็มเพอเรอร์ครับผมมีหลายคันให้เลือกมากๆครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับคุณตาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ